ว้าวจากอันคือเก่ากัน ว่าไม่เห็นบอกว่านั้นมันออกเสียงนะฮู้แล้วฮู้แล้ว ฮู้แล้วฮู้แล้วหาสิรูปลงให้ความเว้า
ว่าอันตัวใหญ่น่ะพระเว้านะ
เว้าดิ
โดนเนาะ อันนี้แหละ
โมงชั่วโมงปลายเลย
ชั่วโมงกว่าอะไรแต่มา
แต่มันขึ้นนี้
เออ
แม่แท้
ต้องมาปั๊มจนเมื่อยเลยเนาะเป็นชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้ว
แต่เก่านะเขาเขามันหูเมือเขาบอกเนี่ยมันสิ
คอยมากเราบ่ได้เฮิงปานใด พอนั่งนี่ก็ออกไปนอกข้าวก็บ่ได้เฮิง
ได้นะ
มันแห้งมันแห้ง
บางเทื่อก็บ่ได้นะแต่มันก็พลิกไปแต่มันน่ะป้าลองเบิ่งเว้ย
ปลามันความเคเอง
เออ
ทรมานเลยทำเลย
อย่าหายน้ำมันอย่าหายน้ำมัน
ปวดเหนียวเด้
มันหมายมันกันบนฟังอยู่แล้ว
มันไปยากไปช้า
ขั้นผู้ใดแข้งก็บ่ให้ ผู้ใดบ่แข้งก็น้ำตาออก เฮ็ดได้มันเกิดร่วมกันมาแต่ในดินแดงโห
มันจะไปงามไปจบ อดเอาแล้ว ไปละ
ไปนอนเด้อลูกเด้อ ทรมาน นี่คือมันก็ว่า
เบิ่งมันเนาะไอ้ออกมันข่วงเนาะ
อ๋อตามเคยรู้
อ่ะ แบบนั้นได้
มันบอกว่าจะออก มันบอกว่าเสียงนะ
ออกกระเพราเลยนะแล้วมันขึ้นกระซักมันกระเพรามันเลย
เว้าบ่ได้ดอก
มันพาไปแล้วเสียงมันบ่มันห้องเงียบมันกระเพรา มันเสียงแก่
บ่ได้ใส่เนาะ
มันพา คันเมื่อกระคำไปแล้วนี่ จักสิรอดบ่รอด โอ้ก็แห้งกว่าเก่าเลยเนาะ บ่ยันบ่ บ่รอดแล้วแหละนะเอ้ยมึงมือแรงกับขั้นกูได้เมื่อกับมึงมามือแรงนะมึงเลิกแล้วมึงกัน มาโลด
หัว
บักคำอยู่น้ำกูนี่แหละ บักคำอีน้อยอยู่นี่เบิดนี่แหละ แฮ่แฮ่แฮ่
อ่อน อ่อนเอ็นมันเป็นงานเนาะ
บ่บ่จักหยังแล้วเมื่อยมันสักมันดึงมันกินมันช่วยเบิดแล้ว แตงแตงแตงต้องเถื่อแตงแล้วคันหานะ
สามสามเถื่อนี่แล้ว
อืมสามเถื่อนี่แตงแล้ว
เพิ่นยังเป็นห่วงรถเพิ่น
เออรถกามาส่งแล้วอามาส่งแต่เช้าพูนอาบ่ได้ไปดอกอามาส่งแล้วไอ้ไปเอาแปลงให้ดีๆหนึ่ง
โทรศัพท์ก็บ่ต้องถาเขามาให้ก็สิเอาให้คือเก่า
เอาให้คือเก่าโทรศัพท์ไปยังก็ให้คือเก่าเข้ามานั่น
บ่ต้องห่วงเขาสิให้
เขา มาฮอดก็สิผากให้
เอาให้คือเก่า
ไผเอาหยังของมึงจะอย่างดอกต้องห่วงต้องไง
บอกเด้บ่ให้ถามนะ
ให้ไปก็ให้ไปจบไปดี
ไปดีได้
มันลบหน่วยเดียวนี่บ่ลง ลบหน่วยเดียว
อายบ้านอายเมืองเขาได้บ่เอ้ย
เขาห้องน้ำมา
แต่นี่ก็พอแห้งบ้านเมือง
แหละ ชั่วโมงกว่าแล้วมันก็จะเจ็บหัวเข่าก็บ่นะเนี่ยนี่แหละยามใดกับมันกันเป็นตอนเราให้พ่อให้แม่กันแล่นอยู่ใช้กันแล่นมาหาเขาเว้ากับเขา
บ่คมมันลาย
ให้บริโภคมันไหนจ้ะมัน
มัน
อ่อนมันอ่อน
มันอ่อนแล้วกัน
เนื้อมันอ่อน นี่มือเนี่ยมันก็เป็นธรรมดา อ่อนเลย
เสร็จแล้วลงแล้วที่เช้า
แม่ตอนมันหอม
หัวเข่ามันอยากถึง
หัวเข่ามันก็นะมันเพื่อนมันยา
แต่ห้องกุ้มไว้นะมันครึ่งอะไรนะนะมันบ่อยู่ แข็งจริงๆจริงๆก็คือจะบอลลูกได้
อ๋อโยกกันเนี่ย
อย่าบิดอย่าเบื่อนได้เลยคอแข็งโอ้ยบ่ให้มันเที่ยงมันแข็งเลยจะให้มันเที่ยงแข็งแงนนั่นบ่
อ๋อมันเป็น
มันแข็ง
บิดบิด
ยกยกหัวมันน่ะลูกจับหัวมันเซิงๆเลยเอาโป้งเสือ
แข็งแล้วมันบ่ได้แล้ว
แข็ง
พยามันยาพยามัน
บิดเลย
บิดเลยได้นี่บิดเลยมันบ่เที่ยง
บิดแล้ว
บิดก็บิดนั่นแหละตามสิ
เอาเฮาบิดไปมันก็บ่นะ
มันบ่ได้แล้วมันแข็งเลย
บ่บิดคันมันสิเบิดอีหลีมันก็
มันอ่อน
มันก็อ่อน
อ่อนเฮาก็บิดมาได้เนาะ
เออ
เราไปว่าลูก เราไปเห็นไป
จะว่าหยังปากนั้นเราจะคนเดียว
ไป หน่อย
อีน้อย
อย่าเบิ่งนะคือผู้เล็กน้อยเนาะไปอยู่นอกถูกปะ
แม่แม่ลูกหลานมากัน
คือเจ้าสินอนมารับนะคะลูกเจ้าอย่าเบิ่งได้เจ้าเล็กน้อย
เคยจะเปลี่ยนอะไรลูกมาเคยแล้ว
แล้วจังหวะนี้เอาเข้ามาวนมาอย่างเงี้ยไม่ง่าย
มันบ่เป็นหยังดอกพี่ตัวเดียว
เรียกไปเมื่อเขายา
เออ
อืมสนุก
เล็กน้อยมันนั่นได้เห็นบอกกันไป
นอนกลางคืนน่ะนอนกลางคืนสิสะดุ้ง
หายเบิดขึ้นง่ายกว่านี้ก็ยังงั้นนะ
เห็นในตา
อืม เก้าคนเบิดนะ
แข็งแข็งแล้วมือมันยังตี
ยามเที่ยง
คอน่ะแข็ง
คอมันแข็ง
ยามปุ๊บคันคันว่าคนสิไปนะมันต้องยามเที่ยงแต่ก็ยามชนแรงชนง่าย
เออแล้ว
แต่ก็คันยามมื้อเช้าก็ ยามเที่ยงคืนคันกลางคืนก็อีกคันยามเช้าก็ก็เช้า
จำคนในลูกนะ
เออทำยัง
ยามกลางเว้นนี่บ่บ่เป็นหยัง
บ่มีน้ำยังเป็นน้ำบ่น้
อืม คันยามชนแรงชนง่าย
มันคือการกับคนในลูก
คนเกิดกับคนอันนั้นไปนะ
เออยาม
เวลาเดียวกัน
เที่ยงนะครับปัญหาเที่ยงค่ะ
อากาศเที่ยงได้
ใกล้กับซ้ำบ่ใกล้นะคะกับบ่ายโมงนั่ง
ว่าตรงเวลา
บ่ายโมงหานาที
อืมบ่ายโมงแล้ว
ำสองโมงสามโมง เป็นยามไหนเลย
มันจะมีเป็นมือแรกหรือว่าบ้านยัง
เออ
พยานไก่แจกมืออื่นไปแหละถ้าลาวันบ่คืออันนี้กัน
บ่ฮอดดอกบ่ฮอดดอก คอแข็งนะ
แค่ไม่เสร็จเรา ช่วงช่วงมันขึ้น
บ่เกิน บ่ฮอดมื้อแลงดอกอ้าเอ้ย อันนั้นบ่ได้เลย
มาเพียงแล้วบริพันธ์ใจสาวขึ้น ถ้ามันนั่นมันต้องให้สาว มันยังเอิ้นความว่ามันแข็งมันแข็งเสียเอ็นมันดีซื้อ แต่ที่จะสังเกตบอกหันใจเนี่ย ถ้ายังหันใจธรรมดาเข้าโอ้แล้วก็ยังอะไรดอก
เออจะเศร้า
การละมือ มันจักที่หันใจสาวหันใจไปทุ่งถั่วท้อ
หนาแข็งแห้ง แต่กี้พวกเขาปรับมันก็ได้แข็งอันนี้มันเป็นแผ่นแป้ง
แข็งบ่ นั่นแหละ
ถ้าเกิดว่าข้อเราจะผิดได้นะ
เขายกมือทับแน่
หนาเออมันจะสะบัดมัน
เอามาโทรศัพท์นั่น แม่ โทรศัพท์เลย
แข็งเนี่ยมันโคขึ้นอันนี้มันก็แข็งมันส่วนพันแนวเหลียวออก
เขาบอยโทรศัพท์
บอกเราดีเดี๋ยวก็เนาะ
ก็เบิ่งเฮาฮัดก้ามเฮากึ่งก้าม หอดเอ็นออกเอ็นออกเลย
แม่นะเห็นว่าอันก็จะว่าว่าเอ็นทองเราครึ่งบอกครึ่งแล้วเราปิ่นเราครึ่งดีนะ ขึ้นก็ได้เสร็จนะ
แม่ ใช้ขนมข้าวนั่นบ่แม่ แม่เอาขนมมาให้เฮา
โอ้ยป้ามึงไปทางใดป้ามึงน่ะ ฮะ
อยากได้ยัง
บ่ อ้วนมันใหญ่ๆน่ะ
ก็ยัง ให้คน
เอากินนะขนมนะ
ก็คนกินหมดเลย
จะให้จะให้ลูกเขาไปใกล้กับยาช่วย
เราเองก็จอยแค่พวกยังแยก
ไม่จอยกระหันแห้งเด้อ
เดี๋ยวว่าเรากลัว
ไปเนอกลูกไว้
กลัวดอกเราอ่ะ
อ่า
แพ้ดอกเจ้าอะไรเรา
จอยจะกระบัวเฮาบ่จักเนาะ
นางนางใกล้กับบ่ได้จะล้านผีถ้าได้นางเจ็บนี่ก็ถ้าเรามานอกจากนี้พบบ่ได้แหละ
อ่า
ก็ชิงเคลื่อนลุกได้
ปานนั้นเนี่ยป้าให้มาหานะป้ามาหานะโดดใส่เพิ่นเฮ็ด
ไม่ได้ก็เจ็บเบิดขนาดเลย
ไปเราบ่เมื่อไปนะไปเลยซื้อเห็นเป็นตาเราก็อยากไป
ตีเลยมันไปหอดมันก็โนบ
เออมือน่ะได้มันคานมาบ่ได้นกมันมาก้มขาตา
เออนั่นแหละอยากนกมันเห็ดบ่ได้
มาก้มใส่ตาขอขอกอดหัวมัน
กันก็พอ
แม่ว่าสู้เด้ออาสู้เด้อสู้เด้อสิพยายามคำเดียวนะ
เออมันตอบ
เออสิพยายามมันนะมันตอบอาว่าสู้เด้อว่าขยะสู้มันแต่อายังสู้มันสิพยายามเบาความเดียวนะกันแล้วแม่ว่าไปแม่มึงเมื่อยมายังนี่ไปบอลมึงคุณมันก็รบ ก้อยก้อยไปคือเก่ามันอะไรมันยังหูซื้อกับมันหยาดเล่า
มันยังสติมีสติอยู่
อืมอันนี้มันไปห้องแต่มันขี่มันสิไป
มันทำบ่ได้ยินซ้ำนะมันดังไปเลยนะหูน่ะ
ก็แม่เลย
บ่ได้รู้สึกยังเบิดนะ
มันก็สิเห็นไป
สิบ่ได้ยิน
มันสิเห็นไปแต่ตามันมันเว้าไปน้ำเขาปุ่นเห็นมันสิเห็นกับเฮาเว้ากับเฮา
นั่นผู้ที่คาดไปพากินแต่ตัว
มันอึมันหูอึเลยเนาะ
เออมันว่าว่ามันสิเบ็ดมาตีพ่อมันบ่ได้เห็นพ่อมันนั่ง
เมื่อใดคือมีคนหนึ่ง
คันหลังเนาะไม่เจ๊
เออ
คันหลังบัดนี้หันหลังบัดเจ๊บัดหัวเขาเขาหนัวหนัวใช่ไหมมันจะมีใส่หัว
เออ
เก้าอย่าเก้าไอ้เก้านะ
เออตีลังกาปิดหนาปิดหลัง
เห็น
เออ
เห็นอะไร
มันหัว
เห็นต้นที่มันนิ่ง
ที่เป็นนิ่งที่เป็นเก้าที่เป็นหยอกกันนั่นแหละแม่ได้เห็นในตา
ตัวแบบนี้ได้จะก้า
เออแล้วก็หัวบ่
หัว
คือเขานิ่งนี่แหละ
เออกระโตเพิ่นน่ะ
แบบเขาหยอกแบบเขาหยอกกันแล้ว
เงียบไปเงียบเงียบแล้ว
พวกเราเห็นแต่เราบ่ได้ยินนะมันว่าคือใส่อีเมลว่าให้พังนะนะ
แม่นว่าหยอกกันนะ
ลีกลีกเราบอกว่าเอาลูกมึงหลีกนะกูให้เอาลูกมึงหลีกผีมันบ่ได้รู้จักได้ว่าเด็กเด็กเด็กหน่อยมันสิตำเราบอกนะนะมาเลยนะบักไตมาเอากูเลยนะนะนะเปิดเทปนะอ้าวเปิดได้ไหนเจ้าอ่ะเปิดกูสั่งเปิดแล้วเปิดเราเปิดเทปมาแล้วมาเลยอีพอนะใช้ผีนะใช้โดดเตะเราให้อะไรอยู่ในน่ะเราอะ ลูกมาเท่านี้กะเตสิเตมันเฮ็ดหยังเราเตมันบ่ถือดอกเจ้านะมันว่าเราว่า เปิดบ่มาเอาแม่กะสร้างเราว่าเทปแม่ก็มีนี่แม่เปิดเทปอยู่เนี่ยเขาเปิดเทปมาเอาแล้วว่าเสียงสนั่นมาแล้วว่าบักหลายๆมาแล้วบอกบ่เอาแม่กะสร้างแม่ประท่านอยากไปให้แม่อยู่น้ำนองซะก่อนลูกมันก็ยังน้อย บ่มาเอาแม่กะยา
ถามหาอาเกาะมันมา
แล้วก็เว้าคือเฮาเว้าน้ำเฮานี่เราเว้าน่ะมันได้เราว่ามันเมื่อได้ได้พูดแล้วว่าน่ะมันเข้าเข้าเข้าประตูทางเหนือ
อืม
บักวงยังไงน้อยมันแล่นแล้วก็บอกให้ดึงเมียนบอกให้ไปผ่า ผีมันบ่ฮู้เราอะมันสิตำเราอะ เออเราบอกเขาน่ะ เราก็ได้ยินเขาสิได้ยินพี่หายยังเราเราได้ยินแต่เสียงเทปเฮานี่แล้ว เราเห็นเราได้ยิน
เอามาซุกใส่แต่ในกำเนี่ย
ไม่แต่เอาข่าวเลย
โอ้โหน้องเขาหลอกมานี่
เออเอาข่าวนอก
เขาหลอกมานี่กล้ามเนี่ยนะ
หายย่อยย่อยระวานอีพอเต อีพอก็ตีนถ่วงอยู่แถวนั้นแหละ
เออมันอยู่ในใช้นางวางใด
เออตีนถ่วงเบิ่งเราอ่ะ คืออันนั้นแท้เราอ่ะ เดี๋ยวไปเพิ่นพันนางหายย่อยย่อยจัง หายได้ลูกหายเราไปหายเราพอ